เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของอะไร นักเรียนเห็นไหม เห็นไหมลูก เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
โอเค
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยที่ 1แป๊บนึงนะ หน่วยที่ 1เราจะไปกันแบบช้าๆ เรื่องการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมือง มีใครรู้ไหมว่ามันคืออะไร การเคลื่อนไหวคืออะไร การเคลื่อนไหวคืออะไร การเคลื่อนไหวเหมือนตอนนี้ไหม เรากำลังเคลื่อนไหวอยู่ กระดุกกระดิกอยู่ นี่คือการเคลื่อนไหวไหม
การเคลื่อนไหวค่ะ
นี่คือการเคลื่อนไหว แล้วพื้นเมืองล่ะ พื้นเมืองคืออะไร พื้นเมือง พื้นบ้านหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่พื้นบ้านไหม
พื้นที่ของเมืองค่ะ
พื้นเมืองนะลูก คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ประเทศเรามี กี่ภาค ประเทศไทยมีกี่ภาค มีใครตอบคุณนิวได้ไหมว่าประเทศไทยมีกี่ภาค
สี่
สี่ภาค ใช่ สี่ภาคในที่นี้นะคะ ก็คือพื้นเมืองนั่นแหละ ภาคกับ เมืองเนาะ เรารู้แล้วว่าการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ พื้นเมือง ภาคกับเมืองเหมือนกันเนาะ มีสี่ภาค เท่ากับว่าการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะครั้งนี้ก็มี ของสี่ภาคเหมือนกัน อ้าว ในชีวิตประจำวันของเด็กๆ มีการเคลื่อนไหวยังไงบ้างลูก น้องได้เดินไหม
เรียนครับ
เดิน น้องเดิน
เดินค่ะ
น้องได้วิ่งไหมคะ ได้ไปวิ่งเล่นไหม
เล่นครับ
ได้มีการวิ่งเล่น
เล่นด้วยค่ะ
โอเค แสดงว่าน้องเด็กๆก็จะมีการเคลื่อนไหวทุกๆวันถูกไหมคะ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูกันว่าการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะนั้นน่ะหมายถึงอะไร นี่ครูนิวเอามาให้ดูแล้วการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะนะคะ หมายถึงการแสดงออกโดยการเคลื่อนไหวกิริยาท่าทางต่างๆตามจังหวะของเพลง เรียกง่ายๆว่าอะไร เราเคลื่อนไหวไปตามจังหวะ ถ้ามีเพลงประกอบไปด้วยเนี่ย เราจะเรียกว่าอะไร เราจะทำอะไรอยู่ เหมือนตอนเช้าๆที่เวลาเราอยู่หน้าเสาธง เราทำแอโรบิกก็คือการทำอะไร ทำอะไร เต้น
ออกกำลัง เต้นออกกำลัง
เต้นใช่ เรากำลังเต้นไปตามจังหวะของอะไร ของเพลง นักเรียนเคยเต้นไหม
การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ เคยค่ะ
มีใครไม่เคยเต้นไหม ทุกคนต้องเคยเต้น เพราะว่าเราพอเราไปหน้าโรงพอเราไปอยู่หน้าเสาธงที่โรงเรียนเราต้องเต้นแอโรบิกทุกวันถูกไหมคะ นี่แหละคือการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ เราประกอบจังหวะเพลงอะไรลูก จำได้ไหม
ได้ครับ
เพลงอะไร
คูณค่ะ
สุดคูณ โอเค ยังจำได้ว่าเราเต้นประกอบจังหวะเพลงสุดคูณพาเพลินใช่ไหม ลืมท่ากันหมดแล้วหรือยัง
ลืมแล้วค่ะ
ลืมหมดแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปทวนกันใหม่
กระโดดตบ
ต่อไปเป็นจังหวะพื้นเมือง จังหวะพื้นเมืองได้แก่จังหวะของ ฟ้อนเงี้ยว จังหวะของกองยาว และจังหวะของเซิงกระติบ มีใครรู้จัก3จังหวะนี้ไหม มีไหมคะ เรามาดูกันที่ฟ้อนเงี้ยว ฟ้อนเงี้ยวนะคะ เป็นจังหวะที่สนุกสนานประกอบการแสดงของชาวไทยภูเขา หรือเขาเรียกว่าชาวไทยใหญ่ หรือเรียกว่าเงี้ยว เป็นที่มาของจังหวะฟ้อนเงี้ยว ไม่ยากเลย จังหวะของฟ้อนเงี้ยวนะคะ มีคำว่า มงแซะ มงแซะ แซะมงตาหลุ่มตุมมง แค่นี้เอง นี่คือจังหวะของฟ้อนเงี้ยว ดูซิว่าการ ประกอบจังหวะของเขานะคะ มีเครื่องดนตรีอะไรบ้างไหนนักเรียนลองบอกครูนิวหน่อยเนี่ย ข้างหน้าเนี้ยมีจังหวะอะไรบ้างเอ่ย มีเครื่องดนตรีประกอบจังหวะอะไรบ้าง มี
ชา
ฉาบ
ค่ะ
มี กลอง แล้วก็มีมงมีแค่3อย่างนี้เอง เป็นประกอบไปออกมาเป็นจังหวะ1จังหวะได้แล้ว เห็นไหม แล้วชุดเขาเป็นยังไงคะ ไหนลองบอกดูซิว่าชุดเขาเป็นยังไง ชุดเขาเหมือนอะไร
ชาวเขาครับ
ชุดเขาเหมือน
ชาวเขา
ใช่ ชุดเขาเหมือนชาวเขา เพราะว่าเขาอยู่บนเขาและเขาเป็นเงี้ยวนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว จังหวะนี้ได้อิทธิพลมาจากชาวไทยใหญ่หรือว่าเงี้ยวนะคะ ต่อมา เป็นจังหวะของกลองยาว มีใครรู้จักกลองยาวไหม กลองยาวเป็นยังไง
ยาว
กลองจะยาว
ยาว
เคยเห็นที่ไหน เคยเห็นไหม
เอาไว้แขวนตรงไหน
ที่โรงเรียน
ใช่ค่ะ ที่โรงเรียนมีกลองยาว แล้วนักเรียนเคยฟังเสียงมันไหม เคยไหมคะ
เลยครับ
เคย
เลยค่ะ
กลองยาวก็เป็นการแสดงที่มีจังหวะที่สนุกสนานเหมือนกัน
ไม่
มีลีลาท่ารำที่ตื่นเต้นเร้าใจเป็นการแสดงของชาวภาคอะไร ภาคอะไร อันนี้คือภาคอะไร
ภาคกลาง
ภาคกลางอยู่ที่ไหน
กลางภาคกลาง
ภาคกลาง หรือว่าบางครั้งเขาก็จะมีชื่อเรียกสำรองอีกหนึ่งชื่อ นั่นก็คือชื่อว่า ลำ เถิดเทิง ไปดูที่เครื่องดนตรีประกอบจังหวะกันหน่อย เครื่องดนตรีประกอบจังหวะมีกี่อย่างคะ
ชิง ฉาบ
ชิงฉาบ
กลับ
กาบ
กับ ท้องกองยาว
ค้อง แล้วก็หลักๆเลยก็คือ
กองยาว
กองยาวนั่นเอง
กองยาว
มาดูจังหวะของกองยาวกันดีกว่า มีใครบอกครูนิวได้ไหมว่าจังหวะของกองยาวเป็นยังไงคะ เนี่ยมีใครอ่านได้ไหม
บำเพ็ง
อันนี้ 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 อันนี้
บำเพ็ง บำเพ็งบำเพ็ง เพิงบอมเพิงบอมเพิงบอม
เก่งมาก ตอบคำถามคุณครูได้ด้วย อันนี้นะคะเป็นจังหวะของกลองยาว แล้วนักเรียนรู้ไหมว่าจังหวะอันเนี้ย มันมาจากเสียงของอะไร
กอง
มาจากเสียงของอะไรคะ ขิงหรือเปล่า
กอง
กลองยาว มันคือเสียงของกลองยาวนั่นเอง อ้าว ไปจังหวะต่อไป อุ๊ย ขอโทษทีค่ะ จังหวะต่อไปคือ จังหวะเซิ้งกระติบข้าว อ้าว รู้จักไหมเซิ้งกระติบข้าว
ข้าว
กระติบข้าวคืออะไร มีใครรู้จักกระติบข้าวไหม
ข้าวคือที่ใส่
ที่ใส่ข้าว
ที่ใส่ข้าวเหนียว
ที่ใส่ข้าวเหนียว
ที่ใส่ข้าว
โอเค ที่ใส่ข้าว ทุกคนรู้จักกระติบข้าวเหนียวเนาะ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่แสดงถึงวิถีชีวิต ก็คือคนภาคอีสานนะคะ เขาจะไปนา ไปออกไปทำงานอย่างเงี้ย เขาก็จะเอาข้าวใส่กระติบ แล้วก็ห้อยไปด้วย
เอาข้าวเหนียวใส่กระติบ
ใช่ แล้วก็ ห้อยไปด้วย เอาไว้สำหรับไปทานตามเถียงนาหรืออะไรอย่างนี้ ก็เลยเกิดเป็นจังหวะนี้ขึ้นมา จังหวะนี้สนุกมากเลย เป็นการรำแบบ สนุกสนาน อ้าว มีใครบอกจังหวะของเซิ้งกระติบข้าวเหนียวให้คุณนิวฟังได้บ้าง มีไหม
ประเทศค่ะ
อ่ะฮะ อ่ะ อะไรต่อเนี่ย มีตั้งหลายบรรทัด
ประเทศค่ะ ประเทศป่าเชง ประเทศป่าเชง
เก่งมากลูก ทั้งหมดที่เราเรียนตอนนี้ก็คือ3จังหวะ ได้แก่จังหวะอะไรบ้าง จังหวะแรกเมื่อกี้ที่เราเรียนคือจังหวะ อยู่บนข้างบนภาคของภาคของประเทศไทยอยู่ภาคเหนือ จังหวะอะไรคะ
นี้
ว่าไง จังหวะอะไรคะ จังหวะของฟ้อน ฟ้อนอะไร
ก้อนเงี้ยวค่ะ
เก่งมาก ฟ้อนเงี้ยว จังหวะที่2เมื่อกี้ที่เพิ่งเรียนไปคือจังหวะของ กองยาว เก่งมาก 3 จังหวะที่เรียนเนี่ยอยู่หน้าจอเลย จังหวะ
จังหวะ ข้าว
เซิงกระติบข้าว โอเค อ่ะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
มา ตัวอย่างท่ารำประกอบจังหวะเซิ้งกระติบข้าว ท่าที่หนึ่ง ท่าที่หนึ่งนะ ท่าที่หนึ่งให้เรา ฝึก ยืนด้วยปลายเท้า
ปลายเท้า
นักเรียนยืนได้ไหมด้วยปลายเท้า
ยืน
ยืนด้วยปลายเท้าเหมือนเวลาที่เราทำอะไร เราเขย่งได้ไหม มีใครเขย่งไม่ได้บ้าง
โอ้
มีใครเขย่งไม่ได้ไหมคะ
ไม่
สักครู่นะคะ พ่อหนูติดสอนอยู่ จ้ะจ้ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวหนูโทรกลับ
ไม่พอแล้ว
อ้าว
หญิง
สักครู่นะคะ
ครูเขาสอน
ทำไม ไอ้หญิงทำไมไม่ใช่หญิงได้หญิง
อ้าว ได้ไหม มีใครทำ มีใคร
แต่หญิงนี่
อ้าวไหนลองลุกขึ้นมาให้คุณนิวดูหน่อย
เห็นว่า
อ้าว ลุกขึ้นมา เขย่งปลายเท้า แสดงว่าเราจะต้องสูงขึ้น ถูกไหม อ้าว ลุกขึ้นมาแล้ว ลุกขึ้นมา
ขาหนูที่ยังอยู่เปล่า
ไม่เห็นเท้าไม่เป็นไร แล้วก็เขย่งปลายเท้าขึ้น เขย่งปลายเท้าขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะสูงขึ้น ถูกไหม
ครับ
เมื่อเขย่งปลายเท้าขึ้นแล้ว เรายกเท้าขึ้นลงเป็นจังหวะ ยกเท้า หนึ่ง ย่ำเท้าไป เหมือนเราย่ำเท้าปกติเลย
เนี่ยนะ
ย่ำเท้า ย่ำเท้าครั้งที่หนึ่ง ย่ำเท้าครั้งที่สอง แต่ย่ำเท้าอย่างเดียวไม่ได้ เราจะต้องเขย่งด้วยปลายเท้าด้วย ไหนลองทำดูซิ มีใครทำได้ไหม
จะทำได้ ทำได้
ไหนลองเขย่ง นี่น้องทำเขย่งเท้าขึ้นมา ไม่ต้องสูงมากนะลูก เพราะว่าถ้าเราสูงมากมันจะทำให้เราหัวทิ่ม เอาเขย่งเท้าขึ้นมาแค่นิดเดียวพอ แล้วก็ย่ำไปตามจังหวะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ อย่างนี้ พร้อมกับ เขาบอกว่าพร้อมกับแกว่งแขนเล็กน้อยไปตามจังหวะ ศีรษะเอียงตามเท้าข้างที่ยก แสดงว่าถ้าเรายกขาขวาเราจะเอียงข้างซ้ายได้ไหม ได้ไหมคะ
ยกขวาเอียง ซ้ายเอียงซ้ายไม่ได้
ถ้าเรายกขาขวาเราต้องเอียงหัวไหน
ขวา
เยี่ยม เพราะฉะนั้นไหนลองทำให้คุณดูหน่อย ยกขาขวาเอียงหัวข้าง ขวา ย่ำเท้าซ้ายเอียงหัวข้าง ซ้าย ทำได้ไหม อ้าวหน่อทำได้เลยน่ะ นั่นแหละขยับไปเล็กน้อย ยกส้นเท้าขึ้นตลอดเวลา รู้ไหมว่าทำไมเราจะต้องยกส้นเท้าขึ้นตลอดเวลาอ้าว ไหนเรามาคุยกันก่อน เพราะว่าเห็นไหมคุณนิวบอกแล้วว่าเขาเอาข้าวไปกินตามเถียงนาเพราะฉะนั้นเถียงนามันร้อนเพราะฉะนั้นเราจะต้อง ยกเท้ายกส้นเท้าขึ้น เหมือนเวลาเราแบบวิ่งอยู่ใน บนถนนน่ะแล้วเราร้อนเท้า เราก็จะรีบวิ่งถูกไหม ถ้าพวกนี้ค่ะ มันก็ประดิษฐ์มาจาก อิริยาบถหรือการเคลื่อนไหวของคนเรา จริงๆเลย แล้วก็ประดิษฐ์ออกมาให้มันเป็นท่ารำแบบสวยๆโอเคนะท่าที่หนึ่งนะเราต่อไปมี3ท่า ต่อไปท่าที่2ท่านี้ไม่ยากท่านี้เราสามารถที่จะนั่งอยู่กับที่เพราะว่า เราใช้ อะไรคะ เราใช้ มือ มาบอกมาตามที่เขาบอกเลยนะ ให้ฝึกกำมือ แล้วปล่อย อย่างนี้ กำมือแล้วปล่อย กำแล้วปล่อยกำแล้ว ปล่อยไหนเด็กๆลองทำให้คุณนิวดูหน่อยกำแล้วปล่อย กำแล้ว ปล่อยอย่างนี้ กำแล้วปล่อยทั้งสองข้างเสร็จแล้วเมื่อทำอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหมคะเราย้ายมันไปไว้ข้างๆย้ายไปไว้ข้างๆข้างหูข้างขวา แล้วก็กำแล้วปล่อย ย้ายมาข้างซ้าย กำแล้ว ปล่อย อันนี้คือท่าที่ อะไร ท่าที่
หน้าที่สอง
โอเคท่าที่สองเราต้องเอียงศีรษะไปทางไหนคะไปทางมือเราเอามือไปข้างขวาแล้วก็เอียงข้างขวาเราเอามือไปข้างซ้ายเราก็เอียงข้าง ข้างไหนข้างซ้ายโอเค ต่อไปนะ ท่าที่3อันนี้ยากหน่อยอันนี้เราต้องใช้สะโพกมีใครไม่รู้จักสะโพกไหม สะโพกเราอยู่ตรงไหน อยู่บนนี้เหรอไหน นี่กระพลเก่งมากสะโพกอยู่ที่ไหน สะโพกอยู่ที่ไหน นี่คือสะโพกนี่ เห็นไหมสะโพกเราอยู่ข้างๆแถวแถวก้น เพราะฉะนั้นท่าที่3เราจะใช้สะโพกนะ อย่างนี้เอามือไปข้างๆแบบนี้ และเอาสะโพกขึ้น1ที 1ย้ายมาข้างซ้ายเอาสะโพกขึ้น1ทีนับ2อ้าวทำได้ไหมคะ ท่าที่3เด็กๆทำได้ไหมคะ ไหนลองทำให้ครูนิวดูหน่อย ทำได้ไหมเอ่ย โอ้เที่ยว ห้องอำนวยการเขาบอกว่าให้เพื่อนไปหา คนตัวอ้วนๆ อ่ะได้ไหม นี่แหละมีแค่3ท่า คุณจะสรุปให้ง่ายๆเลย3ท่าของจังหวะกระติบข้าวเหนียวที่อยากให้นักเรียนเอาไปฝึก ก็คือท่าที่1คือท่าอะไรคะเราใช้อะไรเราใช้ เท้า ยกเท้าไม่ต้องสูงมากและย่ำเท้าเหมือนเรา
ขย้ำ เหมือนเดิม ขย้ำ
ย่ำเท้าตอนที่เราจะเต้นแอโรบิก จะเปลี่ยนจากเราย่ำเท้าทั้งเท้าใช่ไหมเราจะย่ำเท้าทั้งเท้าแบบนี้ถูกไหม เปลี่ยนให้มาเป็นยกส้นเท้าขึ้นนิดนึงแล้วย่ำเท้า 1 2 3 4แบบนี้ นี่คือท่าที่1ท่าที่2ไม่ยากเลยท่าที่2กำมือแล้ว อะไร
ปล่อย
แล้วปล่อย สองข้างข้างซ้ายกับข้างขวานี่คือท่าที่2ท่าที่3ยากหน่อยเราต้องเอาสะโพกขึ้น อย่างนี้
คอขึ้น
สองข้าง
สะโพก
มีทั้งหมด3ท่า ในจังหวะเซิ้งกระติบข้าวนะคะ อ้าว คุณนิวมี คำถามมาให้มาถาม ใครตอบได้ช่วยกันตอบโอเคไหม?